อืม อ่า
ขออนุญาตค่ะพระอาจารย์กลับมาตัวตัวสังโยชน์นิดนึงนะคะ
อืม
เพราะว่าตัณหากับสังโยชน์ที่นำไปสู่ภพมาค่ะ ถ้าบุคคลอย่างเช่นผู้มีอำนาจเหนือคลองแห่งเจ็ดอภิพายตนะ
อืม
แล้วก็ตัวสักว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ
อืม
บุคคลไหนคะในสามกลุ่มเนี้ยที่เขาเป็นคนเห็นภวะตัณหาหรือสังโยชน์ที่นำไปสู่ภพแล้วอะค่ะ
ต้องอินทรีย์ภาวนาสิ นะ แต่ตัวอภิปายนะก็ก็ได้แล้วนะเพราะว่าเห็นส่วนอนุสัยแล้วไง นะ สังกัปปะอกุศลสังกัปปะเนี่ยละได้นั่นคือเกี่ยวสี่เกี่ยวห้าแล้ว เกี่ยวสี่เกี่ยวห้ามาเนี่ยนั่นคือสังโยชน์เบื้องต่ำเนี่ยเคลียร์ เคลียร์สังโยชน์เบื้องต่ำเนี่ยยังไงก็นิพพาน แล้วก็เห็นแล้วล่ะเห็นสังโยชน์ที่สร้างเกิดเห็นสังโยชน์ที่สร้างภพแล้วล่ะ นะอืม
พอดูแล้วอย่างเช่นถ้าบุคคลที่ ใช้มรรคแบบอภิพายตนะค่ะพระอาจารย์อย่างอย่างขี้เหร่ขี้เหร่ก็อนาคามี
อืม อืม
ดังนั้นในกลุ่มของอนาคามีเนี่ยก็ถือว่าเขาก็ได้สัมผัสได้เห็นถ้าคนเดินมรรคก็ถือว่า
อืม
ถึงเขายังละไม่ขาดตัวภวะเพราะว่าเขาจะต้องไปเดินมรรคต่อ
อืม
แต่ในตรงนั้นก็คือบุคคลพวกนี้ก็คือสามารถเห็นภวะปฏิลาภิการนี้แล้ว
ใช่เขาก็เห็นแล้วล่ะอืม
แล้วกลับมาตัวของอาสวะค่ะพระอาจารย์ที่มี
อืม
กามาสวะภวาสวะและอวิชชาสวะค่ะ
อืม
ถ้าบุคคลคนนี้ละกามาสวะได้แต่ละภวาสวะไม่ได้อวิชชาสวะไม่ได้ถ้าเราเทียบเคียงอะค่ะบุคคลที่ว่าในสามจำพวกที่ในกลุ่มของกามโยคะวิสังยุตโต
อืม
ภวะโยคะยุตโตจะถือว่าเทียบเคียงเท่ากันได้ไหมคะ
เท่ากันคือพวกไหนกับพวกไหน
ถ้าในในกลุ่มของกามาสวะ
อืม
ภวาสวะอวิชชาสวะแต่บุ
อันนี้แบ่งสาม
แบ่งสามแล้ว ในตัวกามโยคะวิสังยุตโตภวะโยคะยุตโตถ้า
อันนั้นแบ่งสองอ่ะ
แบ่งสองแต่ว่าพอพอมาเทียบเคียงกันแล้วเนี่ยถ้าคนคนนี้เขาละกามาสวะได้แต่ละภวาสวะไม่ได้เพราะว่าตัวอวิชชาสวะเนี่ยมันก็ตามมาอยู่แล้ว
ก็เหมือนกัน
เพราะอย่างตัวกามโย
มันก็เหมือนภวะโยคะไง นะ ตัวอวิชชาสวะกับ เอ่อภวาสวะก็คือตัว ภวะโยคะ นะก็ก้อนเดียวกัน
เพราะว่าหนูดูอย่างตัว
เพราะตัวกามกับตัวกามเท่ากันเนี่ยตัวกามกับตัวกามดับเท่ากันตัวที่เหลือก็คือถูกแตกออกไป อันนี้แตกเป็นหนึ่งอันนี้แตกเป็นสอง หรือถ้าแตกเป็นสองอีกแบบก็คืออุปติปฏิลาภิกานี้กับภวะปฏิลาภิกานี้ อยู่ที่จะแตกไปในเรื่องอะไร
พอดูอย่างอย่างตัวคนที่ละกามโยคะวิสังยุตโตภวะโยคะยุตโตได้บุคคลนี้คืออนาคามีก็ดูแล้วตัวอวิชชาเขาก็ไม่ยังไม่ได้ถูกละ
อืม อืม
มันก็คือก็พระศาสดาอาจจะไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้แต่ในในยักษ์ของตัวอาสวะตัวนี้คือแยกโดยโดยละเอียด เพราะว่าถ้าถ้าละตัวนี้ได้แล้วพอมาละภวาสวะได้ละกามกามาสวะภวาสวะได้ตัวนี้ก็เทียบแล้วยังไงอวิชชามันก็ต้อง
อืม
ต้องถูกดับไปเพราะ
อืม
ภวะสวะ
นะ
ถูกละไปด้วยแล้ว
ใช่ ก็เหมือนกับอุปติกับภวะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้พูดเรื่องอุทธัจจกาวิชาเลย แล้วหายไปไหนมันก็จมอยู่ในก้อนเดียวกันนั่นแหละ นะอืม
อ๋ออย่างนี้ก้อนนี้ตัวอาสวะก้อนนี้ก็ถือว่าเป็นตัว
ครอบคลุมไง
ครอบคลุมตัวทั้งทั้งอุปติสังโยชน์ในการเกิดสังโยชน์นำไปสู่ภพแต่ว่าในในตัวกามสวะก็คือในละของกามภพ
ใช่ ใช่ กามภพ
แต่ถ้าละภวะได้ภวาสวะได้ก็คือพระอรหันต์เลยอวิชชาก็ไม่ต้องพูดถึงก็คือถูกละไปด้วย
นะ ใช่ ครอบคลุมไปด้วยแล้ว
อ๋ออย่างนี้เทียบเคียงได้หมดเลย
อ่าฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอโอกาสครับพระอาจารย์
อืม
ผมมาจากหนองบัวลำพูครับเพิ่งมาถึงตอนประมาณเก้าโมงครึ่งครับ
อ๋อว่ายังไงเอ่ย
ครับผมอยากมายืนยันคำสอนของคำของผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อน
อืม
สิ้นชีวิตครับ
อืม เป็นอะไรกับเรา
พอดี เป็นญาติเป็นซึ่งเป็นคุณตาของผมเองครับ
เป็นคุณตา
ครับป่วยประมาณป่วยเป็นโรคมะเร็งตับระยะสุดท้ายประมาณห้าเดือนครับ
อืม
แต่ผมได้เอาพุทธวจนะไปให้ฟังประมาณสามเดือนเต็มๆครับจน
อืม
สิ้นชีวิตนะครับ
อืมได้ฟังสามเดือนเลย
ครับสามเดือนจนถึง
อืม
จนจนตาย
ตาย
จนฟังธรรมะนะครับ
คาเสียงพระพุทธเจ้าเลยนะ
ครับ
อืม
ก็
ได้ผลดีไหม
ครับมีรูปมาให้ดูด้วยครับ
เหรออ๋อ
ครับ
อันไหนก่อนตายหลังตาย
อันนี้ ถ่ายก่อนตายประมาณสองวันครับอันนี้หลังตายประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
อืม อืม เหรอ
ครับ
โอ้ต่างกันเยอะเนาะ
ครับ แล้วก็ รูปนี้เป็นตอน
กี่กี่วัน
สี่วันครับ
สี่วันได้ฉีดยาไหม
ครับ ไม่ฉีดครับ
โอ้แน่นอน
ใส่โรงเย็นเฉยๆครับตายเมื่อวันจันทร์
เหรอเอาแต่ใส่โรงเย็น
ตายเมื่อวันจันทร์ ที่สามสิบ
อืม
ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับเผาวันพฤหัส
อืม อืม
เก็บไว้ที่บ้านประมาณสี่วันครับ
อ๋อ
เผาวันพฤหัสอันนี้
เหรอ
เอาเตรียมกำลังจะเอาไปเผาครับอยู่ครับภาพนี้
เหรอ อ๋อ มีภาพอื่นอีกไหม
มีครับ มีคลิปด้วยครับ
อ่าฮะ
เนื้อไม่แข็งครับ
อ๋อ
ตัวไม่แข็งครับ
กำลังหันไปให้เขาดู
อ่อนไม่หมดแล้วครับ
สี่วัน
สี่วันขาออก ขา
อืม
จะออกทองทองครับ
อืม
ขาจะออกทองทองมากครับ
โอ้ นะ แน่นอนจริง
ครับอันนี้มียิ้มด้วยครับสงสัยน่าจะเป็นท่ายิ้มครับ ตอนนี้
อ่า
หน้าออกสีนี้ครับตอนนี้กำลัง เอาขึ้นเมรุไปแล้วจะเผาแล้วครับตอนนี้ครับท่านี้ครับมียิ้มนะครับ
เหรอ อ๋อ
ยิ้มนิดๆครับ
อ่า
ครับตอน ขึ้นลงจะเผาแล้วครับตอนนี้ ครับ ครับตอนรดน้ำมะพร้าวเสร็จแล้วก็ ครับมีรดน้ำมะพร้าวด้วยครับภาคอีสานรดน้ำมะพร้าวแล้วก็ยิ้มเลยครับ
อ่า
ครับใช่ครับรดแล้วก็ยิ้มครับ ไม่ไม่ยิ้มครับตอนแรกจะเป็นแบบนี้ครับ ตอนแรกจะ ยิ้มแบบนี้ครับยิ้มแบบไม่ เห็นฟันครับ ไม่เห็นฟันครับตอนนี้ตอนตายใหม่ๆครับตอนตายประมาณครึ่งชั่วโมงตอนนี้ครับตอนรูปนี้ครับตอนประมาณครึ่งชั่วโมง
จะดูมั่งเหรอ <laughs> ข้างหลังอยากดูมั่งเดี๋ยวส่งไปได้อันอันดูอันเนี้ยจะเทียบตอนยังไม่ตายกับตายคนละเรื่องเลยอ่ะลองลองลองส่งให้เขาดูแป๊บหนึ่ง
ครับดำครับ ครับ
อืม เห็นนะก่อนตายกับหลังตาย เห็นนะ
ดำยิ่งดำดำมาก ครับมะเร็งครับระยะ ครับเป็นป่วยอยู่ห้าเดือนแต่ผมได้เปิดพุทธวจนะให้ฟังเต็มๆประมาณสามเดือนครับ อานาปานสติ
บทบทไหนนะ
อานาปะได้ฟังผมเปิดให้ตาฟังสองบทอานาปานสติกับ ปฏิจจสมุปบาทครับแล้วก็หลังตายมรณกะเลผมก็เปิดแต่ปฏิจจะให้ฟังประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
เออ อืม
ให้ฟังหลังตายอีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
โอ้เยี่ยมเลย
ครับ
นะ
ครับสามเดือนครับ
อืม
พอดี ตอนนั้นผมอยู่ทำงานอยู่ที่หัวหินอยู่ครับพอผมได้ยินว่าตาป่วยหนักผมก็เลยรีบลาออกจากงานแล้วก็ กลับไปบ้านเพื่อจะไปดูแลตาแล้วก็อยากจะไปทดสอบด้วยตัวเองนะครับ
โอ้
ได้ยินได้ยินข่าวว่าตาครับ ได้ยินยายพูดว่าตาป่วยหนักตอนนี้ผมก็เลย
อ่า
อยากไปดูแลตาแล้วก็อยากไปเปิดพุทธพุทธพุทธวจนะให้ฟัง
ให้ฟัง
ครับ
อืม
ครับตอนนี้แม่ก็เริ่มสนใจแล้วครับแม่กับยาย
อืม
แม่บอกว่าให้โหลดพุทธวจนะให้เป็น เอ็ม พี สาม ให้หน่อยแม่บอกแต่ก่อนไม่สนใจเลย
นะ
ครับ
ดีดี <laughs> อยู่หนองบัวลำพู
เพิ่งเพิ่งมาถึงตอนเก้าโมงครับ
อ่า
ครับ
เดินเดินทางเดินทางมายังไงเนี่ย เดินทางมายังไง
ผมมากับรถพ่อครับพ่อว่าจะไปทำงานที่สุราษฎร์วันนี้ผมก็เลยขอติดรถมากับพ่อด้วยครับ
อ๋อติดมาด้วยอ๋อผ่านนี่พอดี
ครับวันนี้ผม ครับ วันนี้ผมก็ว่าจะกลับบ้านครับว่า จะกลับวันนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ
แต่พ่อกับแม่ว่าจะไปที่สุราษฎร์ต่อครับ
อืม
ครับ นามสกุลผมเหรอครับนามสกุลผมอาจเจริญครับ
อ่าเห็นหมดยังเอาคืนแล้วพอแล้ว <laughs> ฮะ เอานี่ก็เห็นกันสิบยี่สิบคนก็พอแล้ว <laughs> ได้ทุกคนเลย ใช่ แต่ก็ไม่ใช่จะได้ฟังทุกคนไง อ่าแต่ทุกคนที่ได้ฟังอะได้ได้ผลอืม
ขอโอกาสครับพระอาจารย์ครับ
เออว่าไง
อันนี้พระอาจารย์ไม่ถามชื่อพี่เขานะครับ
<laughs>
วันนั้นวันนั้นมหัศจรรย์มากครับอาจารย์ เป็นร้อยศพเลยนะครับ พระอาจารย์ไม่เคยถามเลยพอพอถามทั้งชื่อนามสกุลจะใช่เลยนะครับ
เออ
นามสกุลจะใช่เหลืองอลามครับอาจารย์
อืม
ครับกราบนมัสการครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีคำถาม
อืม
กับนมัสการขอโอกาสพระอาจารย์ค่ะ
อืม
คือโยมจะขอความกรุณาพระอาจารย์อธิบายเรื่อง กระบวนการทำงานของจิตสู่วิมุตติค่ะ
อืม
คือตรง ตรงวิเวกวิราคะนิโรธโยมพอเข้าใจค่ะ
อืม
นี่จะกลับขอความกรุณาพระอาจารย์อธิบายตรงวิราคะ
อืม
เอ้ยโวสักคะค่ะขอประทานโทษ
อืมอืม
คือการสลัดคืนเนี่ยเป็นยังไงคะ
อืม อ่า โยมโยมเข้าใจตัวนี้ไหมตัวจิตมโนวิญญาณน่ะ ที่เหมือนลิงอ่ะ
ค่ะ
ลิงที่เกาะกิ่งไม้ใช่ไหม อ่าจับกิ่งนี้ปล่อยกิ่งนี้แล้วก็ กิ่งอื่นที่จับก็ปล่อยกิ่งอื่นที่จับก็ปล่อยใช่ไหมอืม นั้น พระศาสดาก็จะบอกกิ่งที่จับแล้วปล่อยกิ่งที่จับแล้วปล่อยถูกต้องไหม
ค่ะ
กิ่งที่จับไปแล้วเนี่ย ก็คือแสงที่ไปกระทบกับฉากแล้ว ใช่ไหม หรือว่าจิตที่ผูกกับอารมณ์ไปแล้ว
ค่ะ
นะการผูกกับอารมณ์ไปแล้วเนี่ย ช่วงนั้นเนี่ยคือจิต ซึ่งพระศาสดาจะบอกว่า สิ่งที่เรียกว่าจิตบ้างก็คือจิตตรงนี้จิตบ้าง แล้วก็ก็พอจะจับกิ่งกิ่งใหม่เนี่ย ลำแสงเท่ากับจิตเดิมเนี่ยดับหายไปแล้ว แล้วก็เท่ากับสัตตนังก็ต้องเริ่มยึดใหม่ พอยึดใหม่ก็คือเริ่มตั้งแต่ลำแสงที่พุ่งเข้าไปหาฉาก หรือมือที่กำลังเอื้อมเข้าไปหากิ่งใหม่ ระหว่างนี้คือมโน พระองค์จึงตรัสว่าสิ่งที่เรียกว่าจิตบ้าง แล้วก็มโนบ้าง แล้วก็พอจับพัวเนี่ยก็คือวิญญาณบ้างกิริยาที่รู้แจ้ง <coughs> ซึ่งนั่นก็คือ อดีต คือขันธ์ห้าที่ล่วงไปแล้ว ขันธ์ห้าที่ยังมาไม่ถึงกำลังจะไปถึงเนี่ยแต่ยังมาไม่ถึง และขันธ์ห้าอันเป็นปัจจุบัน และก็นี่นี่ก็คือเอ่อบทพยัญชนะที่พระองค์เรียงเป็นลำดับว่าพระองค์จะพูด อดีต อนาคตปัจจุบัน นะ ตอนนี้ขั้นตอนของที่การหลุดพ้นเนี่ย ก็คือจากจิตที่ตั้งมั่นตั้งมั่นแล้ว อาศัยวิเวกคือจิตที่ตั้งมั่นอาศัยวิราคะจางคลาย
จางคลายค่ะ
อาศัยนิโรธดับ
ดับ
น้อมไปเพื่อโวสักคะ
ค่ะ
นั่นคือเขาต้องเร็วทัน เท่า การจางคลายของจิต ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเห็นขณะที่จิตดวงเนี้ยที่จางคลายจาก อารมณ์ไปเนี่ย ดับ นั่นคืออินทรีย์เขาต้อง แก่กล้าพอในจุดนี้ ปัญญินทรีย์สมาธินทรีย์สตินทรีย์ทุกอย่างต้องพร้อมอินทรีย์ห้าต้องพร้อม มันถึงเกิดโวสักคะ การปล่อยวางได้ ก็จะไม่จับ มโนดวงต่อไป เพราะพอความไม่รู้หมด เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขาร
ค่ะ ค่ะ
สังขารที่จะปรุงแต่งความเป็นมโนก็ไม่มี จึงไม่มีมโนตัวใหม่ที่พุ่งเข้าไปหากิ่งไม้อันใหม่ นะดังนั้นลำแสงอันใหม่ไม่มี พระอรหันต์ จุดที่เข้าอรหันต์จะถูกปล่อยวางตั้งแต่ตรงนี้
ค่ะ
นะโดยอาศัยจิตธรรมชาติของมันเนี่ยที่เราเคยยึดอยู่ แล้วจางคลาย แล้วดับ อาศัยวิเวกวิราคะ นิโรธดับ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ก็คือวางเลย ดับแล้วดับเลยไม่ก่ออันใหม่ขึ้นมา
คือดับสนิทจริงๆใช่ไหมคะ
สนิทเพราะไม่สร้างอันใหม่
ค่ะ
แต่ถ้ายังไม่ใช่อรหันต์ดับปุ๊บเกาะใหม่ปั๊บ
เกาะใหม่ค่ะ
ดับปุ๊บเกาะใหม่ปั๊บทันที
ค่ะ
เพราะอวิชชายังอยู่ เมื่ออวิชชายังอยู่สังขารปรุงแต่งลำแสงใหม่ก็มี ลำแสงใหม่ก็พุ่งไปหาฉากใหม่
ค่ะ
นะก็เกิดวิญญาณการรู้แจ้ง
ค่ะ
ผูกกับอารมณ์ต่อไปก็เป็นจิตต่ออืมเนี่ย
อืม
อันนี้ก็คือขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเป็นอย่างนี้
คือการสลัดคืนแล้วซึ่งอุปธิทั้งปวง
นะความยึดทั้งปวง
โดยค่ะค่ะ
ความยึดในกิ่งก็ไม่มีความยึดในการน้อมไปก็ไม่มี
ค่ะ ไม่มีค่ะ
นะความยึดในการที่จะสร้าง สร้างมโนตัวใหม่ก็ไม่มี
ก็ไม่มีค่ะ
นะนั้นการยึดเกลี้ยงหมดเลยไม่มีเลย
ค่ะ ค่ะ
นะ
ขอบพระคุณค่ะ
ตัวจิตมโนวิญญาณเนี่ยถ้าเข้าใจตรงนี้ จะช่วยอธิบายตรงนั้นได้เป็นอย่างดีเลย นะ นะอาศัยวิเวกวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะ อ่า หมดคำถามเนาะมีตัวอย่างศพด้วย <laughs> มีให้ดูแทบทุกสัปดาห์ มาไกลซะด้วยหนองบัวลำพู ถ้างั้นเดี๋ยวก่อนเลิกนั่งสมาธิกันสักห้านาทีนะ ละนันทิ ละสังโยชน์นะที่สร้างการเกิดสังโยชน์ที่สร้างภพ
ทั้งหลายในกรณีนี้ ภิกขุไปแล้วสู่ป่าหรือโคนไม้หรือเรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า เธอนั้นมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัด ว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัด ว่าเราหายใจออกสั้น